โอเค อ่า สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวอีสานพาเพลินหรือครัวอีสานเฮาเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งตำบักหุ่งโดยใส่น้ำปลาแดกปลาร้าแม่คูณนะคะ นี่ของแซ่บของนัวแซ่บสุดขั้วนัวสุดขีดปลาร้าแม่คูณผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อจ้า ทางครูออมก็ได้ครูออฟก็ได้ เดี๋ยวสิส่งเบอร์โทรไปให้ มาเบิ่งมื้อนี้มันสิแซ่บปานใดมื้อนี้สิตำบักแตงจ้ะ กินแลงนี่ล่ะ มาแซ่บๆนัวๆบักพริกเนี่ยใส่เข้าไปเผ็ดบ่เผ็ดก็อย่าแม่มันดอกแซ่บเอาตำก่อนจ้ะระวังหน่วยตาเด้อเอามาใกล้ๆไปหน่วยตาตำผู้ใดสนใจจะเอาลงไว้ให้เด้อจ้าเบอร์เลขหมายหมายเลขเบอร์โทรศัพท์สั่งซื้อทางทางเราได้เลยปลาร้าแม่คูณปลาร้าแม่คูณนะจ๊ะโอ้ยติดแต่หน่วยตาซะเถอะเอ๊ะไปตำพริกได้แล้วมาเคียงใส่เราเอาแบบบ้านๆนี่แหละจ้ะอืมมะเขือเขือเคี่ยภาคเหนือเขาเรียกว่ามะเขือส้มอืมใส่มันหมดอ่าเดี๋ยวก่อนมะนาวอ่ะบีบน้ำจักหน่อยมันสิบ่ได้มะนาวอึดเด้อค่ะช่วงนี้มะนาวอึดมะนาวแพงหน้าแล้งใส่มันหลายๆจักหน่อยเอาใส่เข้าไปผู้อื่นก็สิว่ามักส้มแต่แม่นจ้าถึงบ่มักส้มแต่มันก็บ่ส้มดอกมันบ่มีน้ำ อ่ะอันนี้น้ำตาลเด้อจ้าเป็นคนมักหวานแล้วแต่ผู้ใดสิมักอ่ะใส่เข้าไปผงนัวจักหน่อยยี่ห้อหยังบ่ต้องถามหารู้กันอยู่พอบ่ต้องใส่หลายน้ำปลาเราแซ่บอันนี้เปิดใหม่เปิดทางใดล่ะมันคือทันได้แกะไว้ของใหม่นี่เปิดซิงเลยตาก็ดีดีดอกเอ้าคือบ่ได้ล่ะว้ายบ่ให้แกะติอ้ายเราก็เราบ่แกะไว้เนาะอย่ามันอันนี้ของใหม่รู้ว่าของใหม่ก่อนกินก็เขย่าหน่อยค่ะคือกินยาล่ะค่ะเขย่าขวดสินัวขึ้นมาเห็นบ่น้ำน้ำบ่ดำบ่อันนี้มันสิเป็นสีเสมอกันหมดบางยี่ห้อมันจะสีคั่นดำกับน้ำข้นอยู่ทางใต้อันนี้ของเราสิบ่คั่นอันนี้สีเราสิเสมอกันนี่เบิ่งความแซ่บความนัวของเขาอ่านี่ย้านบ่เห็นเอาเบิ่งนี่สิเทให้เบิ่ง มือมักแซ่บใส่หลาย นี่ เอาใส่ส่ำนี้ก่อน รสชาติหอมบ่เหม็นบ่เหม็นคาวหอมเด้อค่ะ บ่รู้ย้านย้านเราตั๋วต้องซื้อไปลอง อ่า สบายนาง เอามาใกล้ๆเอามานี่ลงมานี่อืม อืม คิดว่าได้แล้ว อ้าว ตำแตงใส่บักแตงจ้ะใส่บักหุ่งบ่ได้บ่ได้ตำบักหุ่ง ตำแตงต้องใส่มะแตงนะคะ สับแล้วบ่ใส่เปียก อันนี้นมเส้นก็มี อันนี้อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะนี่
สไบนาง
เออ สะใบายนาง
ผ้าขี้ริ้วอะ
<laughs> เออมากินริ้วใส่เข้าไปค่ะ อ่า ขนมจีนในกลาง แล้วก็ตำเข้าไป ส่งเข้าไป สองสามบาท นี่ เฮ้ย บ่ต้องถามหา พอ เคาะจักหน่อย พร้อมไป เสร็จแล้ว แซ่บๆ อึบ บ่มีตักจ้ะ เราเทอย่างเดียว เชฟ เสร็จแล้ว อุ๊ย ตำบักแตง นะคะ ด้วยน้ำปลาร้าแม่คูณรสเด็ดของเรา รสชาติ อิหยังนี่ แซ่บสุดขั้ว นัวสุดขีด ผู้ใดสนใจสั่งซื้อสั่งจองนำครูอ้อมได้เด้อจ้า หมายเลขโทรศัพท์สิไว้ใน ลิงก์ไว้นะจ๊ะ ผู้ใดสนใจมาซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ มันต้องแซ่บ มันเป็นอิหยังที่ต้องแซ่บ เบิ่ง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 ก่อน อุ้ย สะใบายนางก็อยาก อยากกินหลายมื้อแล้ว คาแต่ไปฝอย ตำแตงใส่สะใบายนาง เบิ่งเด้อ อืม แซ่บ รสชาติไผรสชาติมัน บ่คาว หอม กลางกลางภาคเหนือก็ได้ ภาคอีสานก็ได้ ภาคกลางก็กินแซ่บ บ่ได้โดดไปทางอีสานเลย แต่ก็แซ่บ ลองเด้อ อืม อร่อย ของถูกต้องมี อย. ด้วยนะจ๊ะ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อได้เลยจ้ะ อือหือ บ๊ายบาย อืม อืม ตำแตง อืม งานแม่ครัว นี่ ต้องบอกต่อ